แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าพวกมึงชนะมาแล้วพวกมึงจะทำอ่ะ ก็คืออาจจะพูดจริงคือไม่รู้หรอกค่ะว่าถึงเวลาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะแต่ ตอนนี้มีแค่อีส้มคนเดียวที่ยังไม่เคยเป็นรัฐบาล ที่ยังไม่เคยได้อำนาจมาอยู่ในมือและยังไม่เคยได้ทดลองใช้ แล้วเนี่ยคือแบบ ร้อนวิชา มันร้อนมันรุ่มร้อนมันรู้แล้วมันอยากจัดการแล้วคือมันทำไม่ได้ วันหนึ่งนะคะ ขอค่ะสมัยเดียว
เอาหาเสียง
ดิฉัน
หยุด
จากคลิปข้างต้นเนี่ยนะของไอซ์รัชนกเนี่ยนะ เขาให้มึงไปเป็นรัฐบาลแล้วทำไมมึงไม่ไปเป็นมึงไปอยู่กับอนุทินไง มึงจะมาทำฉันเนี่ยไม่อยากไปแปดเปื้อนแล้วตอนนี้มาบอกว่า เราอ่ะไม่มีประสบการณ์ทุกคนหาว่าเราไม่มีประสบการณ์เขาก็ให้มึงไปทำแล้วไงแต่มึงอ่ะ ถือดีถือตัวจริงๆตอนนี้ทุกคนด่าหมดแหละว่าทำไมมึงไม่เข้าไปอยู่รัฐบาลอนุทินมึงจะได้แก้ปัญหาได้ใครด้วยกับผมกดหนึ่งนะครับว่าไอ้รัชนกตอแหลคือเขาให้โอกาสทำไมไม่ไปทำให้จบๆซะจะได้แสดงฝีมือไม่ต้องมานั่งบ่นนั่งด่าเดี๋ยวรอบหน้าไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วก็บ่นอีกเราไม่เคยเป็นรัฐบาล ใครรู้สึกทุเรศกดหนึ่ง